สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ littleneko <laughs> วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ มันมี จริงๆเป็นเมื่อวานเนาะ เมื่อวานมันมีตัวนี้ใบนี้เข้ามาใหม่ ใบเลือกอัศวินอเวกเนาะ โอเค ก็ หลายคน น่าจะมีใกล้ครบแล้วแหละว่า ใช่ปะเนี่ยอัศวินอเวกน่าจะมีใกล้ครบกันแล้ว อย่างผมเนี่ยก็จะขาดเฮเลเนีย เพราะว่า ทำไมถึงขาดเฮเลเนีย เพราะว่า ผมมองว่าตัวอื่นเนี่ยมันสำคัญกว่าเฮเลเนียมันใช้แค่ปราสาทเนาะและนี้หลายคนก็รู้ โอเคครับตอนนี้มาดูว่ามีตัวไหนบ้าง มีอีวาน มีคาริน มีเฮเลเนีย มีสนิเปอร์ มียูริ แล้วก็มีจูพี่ ครับ ที่เป็นใบเลือก awake ให้เราเลือกนะครับ ไม่มีกล้าหาญไม่มีอาริเชีย โอเคครับ ก็ แนะนำคร่าวๆนะว่า แต่ละตัว สามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าที่จะแนะนำจริงๆก็คือ ถามก่อนเลยดีกว่า เพื่อนๆอยากเก่งแค่บาง meta หรือว่าอยาก เก่งตั้งแต่พื้นเพื่อรองรับ meta ข้างหน้าอะไรอย่างนี้ น่าสนใจไหมโอเคครับ ถ้าอยากเก่งบาง meta นะครับ ก็เลือกไปเถอะตัว PVP แต่เป็นผมคงไม่เลือก แน่นอนครับ เราต้องมองก่อนว่า ตอนที่เรามาเล่นเกมเนี้ยเรามาเล่นช้า หรือเราอาจจะเล่นก่อนแล้วก็โหดช้าอะไรเงี้ยเพราะเรายังไม่มีแนวที่แน่นอนเนาะ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะทางแนะแนวไปเลยว่า ควรจะเลือกตัวไหนก่อนประมาณนั้น ผมถามเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆมีตัวฟาร์มหรือยัง ยังใช่ไหมหรือว่ามีแล้ว ถ้ายังไม่มีใครอยากฟาร์มเร็วๆ ก็แนะนำยูรินะแต่ผมไม่แนะนำให้เลือกเท่าไหร่ถ้าจะเอามาฟาร์มเพราะว่า มันมีตัวอื่นที่สามารถใช้ฟาร์มแทนได้ เช่น อะไรอะเจฟก็ทำได้เบลิก้าก็ทำได้มิงมิงยังทำได้เลยเผลอๆใคร4จาก part ที่เข้ามาใหม่ก็ทำได้เหมือนกัน ก็เพราะฉะนั้นถ้าจะเอายูริมาเพื่อฟาร์มเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะ แต่มันก็ใช้ได้ใน PVP แน่นอนใช้ได้เลยแหละตัว PVP เนี่ยอย่างอีวานคารินสำหรับทีมถึกเนาะแล้วก็ ยูริสำหรับ ทีมเร็วใช่ปะที่ใช้ ถ้าคร่าวๆนะสไนเปอร์กับจูพี่ก็เป็นพวกทำแต้มต่างๆลี ก็ไต่หอเนาะ แล้วส่วนเฮเลเนียก็ไต่หอได้ หลายชั้นเลยแหละถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไต่มาตั้งแต่ชั้นแรกๆนะเมื่อก่อนใช่เฮเลเนียบูมมาก แล้วตอน awake เนี่ยบูมเข้าใหญ่เลย <laughs> บูมตรงปราสาทนะไม่ใช่ไต่หอโอเคครับ ก็อย่างที่บอกถ้าอยากฟาร์ม ก็ยูริก็ได้แต่ไม่แนะนำ ต่อมานะครับถ้าเพื่อนๆมีทีมฟาร์มแล้ว มีทีมอะไรที่เพื่อนๆขาดต่อที่ต้องทำต่อ นึกไม่ออกสิ ก็ต้องเป็นทีมมังกรใช่ไหม เอางี้ผมถามก่อน ถ้าเพื่อนๆมีฮีโร่ มีอัศวินโหดแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆไม่มีของให้มันใส่ หรือมีแต่ของแต่เป็นของไม่ top อะไรเงี้ย ไม่ top speed สำหรับทีมเร็วก็จะลำบากใช่ปะหรือทีมถึกอาจจะไม่ลำบากแต่นะครับ แต่ว่า ถ้าทีมเรามีตัวหนึ่งที่ speed สูงสุดน่ะสักตัวหนึ่งให้ใส่ของ speed เรามีโอกาสได้ไปตีเขาก่อนใช่ไหมแต่ยิ่งถ้าเป็นพวกอีวานพวกคารินอย่างเงี้ยไปตีเขาก่อน โอกาส get ของ skill awake เนี่ยมันก็จะเต็มไวไวก่อนใช่ปะเริ่มตีมันก็ติดละอะไรประมาณนั้น ก็ ผมก็จะแนะนำอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆมีทีมฟาร์มแล้วทีมต่อไป เพื่อนๆควรจะทำทีมมังกรซะ ทีมมังกรทีมบอสเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากมีอาวุธให้ทีม PVP ใส่ก็ต้องจัดการ เตรียมทีมมังกรให้พร้อม แต่ถ้าเพื่อนๆอยากมีทีม ที่ทำ damage และมีของบอสใส่ เพื่อนๆก็ต้องทำทีมบอสนี่แหละ แต่ก่อนจะทำทีมบอสเพื่อนๆก็ต้องมีอาวุธก่อนใช่ไหม เพื่อนๆก็ต้องทำทีมมังกรก่อนนี่แหละครับ โอเคครับ ที่สำคัญต่อมานะ นอกจากมังกรเนี่ยก็ต้องเป็น ทีม dungeon รายวันนะครับ สำหรับผมเนี่ยทีม PVP เนี่ยสำคัญน้อยสุดเลย แต่มันเป็นจุดเด่นของเกมใช่ปะทีม PVP แต่ถ้าเพื่อนๆของไม่พร้อมเนี่ย เพื่อนๆจะไป PVP ไหวไหมล่ะใช่ปะมันก็พอไหว 3,000 3,600ผมกล้าพูดเลย ทีม 4,300ขึ้นไปเนี่ย เพื่อนๆเจอใครที่แบบว่า ครึ่งทีมใส่ของอาวุธเซเว่นไนท์ไม่ใส่ของมังกรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แทบจะไม่มีใช่ไหมครับ เออ นั่นแหละ ผมก็เลยแนะนำทำทีมฟาร์มทำทีมมังกร หลังจากนั้นอีกทีมที่น่าสนใจก็คือทีม dungeon รายวันที่ผมเคยอัพไปครั้งที่แล้ว ก็คือ มันมีอยู่5ตัวแหละที่ผมใช้ทุกวันทุกวันจริงๆนะ ยกเว้นวันหนึ่ง <laughs> ที่เป็นต้องใช้ทีมซอมบี้มันจะได้จบไวโอเคครับอ่ะถ้าพูดถึงทีมมังกรนะครับ ขาดไม่ได้เลย จูพี่ใช่ไหมครับ ทีมมังกร ตัวเนี้ยทำได้ทั้ง damage ทำแต้มได้ทั้งมังกรทำแต้มได้ทั้งบอส แน่นอนครับ ดีกว่า sniper เยอะ เพราะว่า เขามี skill buff ทั้งจุดอ่อนทั้ง critical แต่ sniper เนี่ย เราต้องใส่ของให้เขา เพื่อจะเป็นการเพิ่มโอกาสตีจุดอ่อน ส่วน critical เนี่ยตัวเองพี่เขาก็ไม่ได้ buff ด้วย มีแค่ skill เดียวที่มันจุดอ่อน เอ้ยที่มัน critical 100%ใช่ปะเออ ส่วนอีก skill ก็ตามบุญตามกรรมอะถ้าติด cri ก็ติด ติดจุดอ่อนก็ติดอะไรประมาณนั้น ฟิวพี่ก็เลยเป็นตัวที่ดีที่สุดที่ทำ damage ตอนนี้ หรือเพื่อนๆคิดว่าถ้าเพื่อนๆไม่รีบ เพื่อนๆอาจจะรอซีนก็ได้ แต่ผมแนะนำถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีจูพี่นะ แนะนำให้ทำจูพี่ก่อน ทำก่อนเลย แต่ถ้าข้ามขีดไปแล้วก็รอได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเลยอะไรเงี้ย แนะนำให้ทำจูพี่ซะ ครับ ต่อไป ทีมต่อไปที่ผมจะแนะนำต่อจากทีมมังกรนะ ก็คือทีมไต่หอคอยลึกลับ และก็ไต่หอคอยไม่สิ้นสุด แน่นอนครับ 2 ตัวเนี้ยเพื่อนๆควรจะมีตัวไหนในการไป แน่นอนครับ บางหอคอยบางชั้นอาจต้องใช้ทีมถึกผ่าน บางชั้นอาจจะเจออีวานอเวก อาจจะเจอเจฟ อาจจะเจอนาจาอย่างเงี้ย เราตีไปนี่งานเข้าเลย <laughs> เข้าตรงไหน ตีไปเราก็เสียเลือดเท่ากัน เราก็ตายใช่ไหม นั่นแหละครับ ก็จะมีอยู่3ตัวที่เหมาะกับลงหอคอยลึกลับกับหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับ ก็คืออีวาน คาริน และก็ลีที่ awake แล้ว3ตัวนี้ อ่ะ เรามาคุยกันก่อน3ตัวนี้ ว่าตัวไหนจำเป็นกว่ากัน ถ้าจำเป็นมากกว่ากันใช่ไหม ผมคิดว่าคารินน่ะจำเป็นก่อน ต่อมาก็ลีนี่แหละครับ แล้วต่อมาก็อีวาน 3ตัวนี้ ทำไมผมถึงแนะนำอย่างนี้ นอกจากคารินน่ะเขาจะฮิวได้แล้ว เขายังชุบได้ด้วย นอกจากชุบได้แล้ว ยังมีชุบหมู่ด้วย โอเคไหมล่ะ แถม skill ชุบเนี่ย delay ไวด้วย cooldown ไว มันเหมาะมากที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไต่หอไปเรื่อยๆ บางทียังยืมเพื่อนมาได้เลยบางทีใช่ป่ะ มีคารินช่วยกันชุบอะไรประมาณนั้น แล้วต่อมามีตัวอะไรไง ลีใช่ไหมที่ผมแนะนำทำไมไม่แนะนำอีวานก่อนล่ะ แน่นอนครับ อีวาน ถ้าเราไม่มีอีวานนะ เรามีอีวาน awake กับไม่มี กับอีวานไม่ awake อีวานไม่ awake ก็พาเพื่อนๆผ่านหอคอยได้เหมือนกัน ลูดี้ก็ยังพาผ่านได้เลย ผมก็เลยแนะนำลีก่อน เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเกิดเจอชั้นไหนเนี่ย ที่มันมีอย่างที่ผมบอก มีนาจา มีเจฟ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะ <laughs> อีวาน awake 3ตัวเนี้ย นั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆยังปั้นลินไม่โหดอะไรเงี้ย ยังปั้นตัวที่แบบมีเกาะกันฮิตไม่เยอะ มีไม่กี่ตัวอะไรเงี้ย เพื่อนๆอาจจะลำบากแน่นอนครับ ลีก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด มันคือการ skill ไปปุ๊บ เป็นการทำให้เลือดเหลือ1 ไม่ใช่เป็นการทำ damage จนเลือดเหลือ1นะ เป็นการเปลี่ยนเลือด มันก็เลยไม่มีผลกับตัวเองว่าเลือดจะลดตามนั้น ตามมันไป นั่นแหละครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆมีอย่างที่ผมบอกแล้ว มีจูพี่แล้ว มีคารินแล้ว ผมลืมแนะนำอีกตัวนึงไป ยูริเนาะ จริงๆผมต้องแนะนำยูริก่อน แล้วค่อยมาคารินแล้วก็ลี โอเคครับ ยูริสำคัญยังไงครับ ก็นอกจากฟาร์มนะ ก็จะมีการอะไรอะ มีการลดเกราะใช่ไหม แล้วก็มีการเพิ่มความเสียหาย เพื่อนๆว่ามี skill ตัวไหนที่เหมือนบ้างอะตัวนี้ ผมนึกออกอยู่2ตัว มีอะไรอะมีเดซี่ลดเกราะเนาะ แต่ไม่มีลดความเสียหาย แต่มีอลิสเพิ่มความเสียหาย แต่ไม่ลดเกราะ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่มีทั้งลดเกราะและเพิ่มความเสียหาย ก็คือปาร์คคาวกับ S ใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆที่เล่นมานานแล้วเนี่ย แน่นอนผมคิดว่ามี S40 อยู่แล้ว ก็ ถ้าใช้ไต่หออะไรเงี้ยโอเคนะ แต่ถ้าใช้ PVP เอางี้ดีกว่าผมจะยังไม่พูดถึง PVP นะ เพราะมันสำคัญน้อยที่สุดสำหรับผม <laughs> โอเคครับ ก็ถ้าพูดถึงไต่หออะไรพวกเนี้ย ก็เป็นตัวที่ดีสำหรับหอคอยลึกลับเลยนะ เพราะว่าถ้ามีอยู่3ตัวเนี่ย มีปาร์คคาว มียูริ มีเอสเนี่ย มันจะสลับกันได้3วันพอดีเลย เพราะถ้าทำ damage เยอะๆเนี่ยทำให้จบเร็วๆเนี่ย เราต้องมี3ตัวนี้สลับกันคนละวันเลยสบายเลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่า ไต่หอคอยไม่สิ้นสุดเนี่ย มีตัวแบบเนี้ยตัวเดียวก็พอละ อะไรประมาณนั้นครับ ผมก็แนะนำให้ทำนะ ทำจูพี่อันดับ1 ทำยูริอันดับ2 อันดับ3ก็คาริน อันดับ4ก็ลี ส่วนอีวานก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้าแล้ว ก็ awake หรือไม่ awake ถ้าเอามาแบบไม่ได้เอามา PVP นะ ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ก็ประมาณนั้น ก็ตัวที่4ก็ไอตัวที่5ที่แนะนำก็คืออีวานนี่แหละ ส่วนตัวที่6กับ7 อันนี้เพื่อนๆต้องเลือกแล้วแหละ เพราะว่าถ้ามีจูพี่แล้ว sniper ก็ไม่จำเป็น เพราะผมทำคลิปคราวที่แล้วเนาะ ที่แบบจูพี่ทีมเดียวก็เอามังกรเลเวล99อยู่ และมังกร awake ก็เอาอยู่ด้วย แต่เพื่อนๆ ถ้ายังของไม่แน่นเนี่ย อาจจะเอา sniper มาเสริมทับก็ได้ ก็ยังดีนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าใหม่ๆผมก็ปั้น sniper ก่อนเหมือนกัน เพราะทีมมังกรผมอะยังไม่โหด ประมาณนั้นแหละ เพราะผมเพิ่งมา get ตอนหลังว่าควรจะทำตั้งแต่พื้นฐานให้โหดก่อน แล้วหลังจากนั้นจะสบายแน่นอนครับ <laughs> โอเคครับ ต่อมาตัวสุดท้ายนะ เฮเลเนีย ประโยชน์ของมันนอกจากปราสาทแล้ว ทำไมผมถึงบอกว่ามีประโยชน์ตรงปราสาท เพราะมันมี skill ติดตัวใช่ปะ skill ติดตัวของมันก็คือ เป็นการ ต้าน skill ที่3เป้าหมาย ก็คือ skill 3เป้าหมายมาเนี่ย damage เป็น0เลย พี่แกรับ แถมพี่แกยัง buff ตัวเองแบบ ถ้าใครเคยเล่น .A เหมือนแอคที่ เรียกดึงศัตรูทุกตัวเข้ามาตีมันอ่ะ อย่างนั้นแหละ นั่นแหละ เวลาศัตรูเข้ามาตีธรรมดาก็จะมาตีมันตัวเดียว ประมาณนั้นก็จะเป็นตัวที่ ช่วยได้มากเลยสำหรับปราสาทนะ แล้วอย่างอื่นล่ะ ช่วยได้ไหม หอคอยลึกลับกับหอคอยไม่สิ้นสุด ผมก็คิดว่าช่วยได้นะ แต่ผมยังไม่เคยเอามาลงเหมือนกัน <laughs> ก็คือมีตัวธรรมดาอย่างเงี้ย ก็ไต่หอไปได้ถึง20กว่าละ ก็กลางๆยังไม่โหด <laughs> ของผม ก็เนี่ย เดี๋ยวจะเลือกเหมือนกัน แต่ว่า ก็อย่างที่ผมบอกก็แหละ ก็ ทีมฟาร์มมันมีตัวอื่นที่ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ยูริ ถ้าเพื่อนๆไม่รีบนะ ถึงรีบก็เหอะ ยูริมันโอเค skill แรก 5 เป้าหมาย skill 2 4 เป้าหมาย skill awake 5 เป้าหมาย แต่ถ้าเพื่อนๆจุดอ่อนไม่มากพอ หรือไม่ก็ดวงไม่ดี มันก็อาจจะจบมากกว่า1นาที ใช่ไหมล่ะ มันไม่มีอะไรที่แน่นอน เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำ ช้าๆแต่ชัวร์ ดีกว่าเก่งบาง meta และ meta ต่อไปต้อง โละใหม่หมดอะไรประมาณเนี้ย นะ เพราะยังไงทุก meta ก็ต้องโละเปลี่ยนอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีทีมพื้นฐานในการอัพของเตรียมไว้เนี่ย ถ้าโละเปลี่ยนทีนี่ยุ่งเลยนะ ใช่ไหมล่ะ ก็ จำได้ใช่ไหมตัวไหนที่ผมแนะนำก่อน จูพี่อันดับ1นะ อันดับ2ล่ะยูริแน่นอนครับอันดับ3คารินครับอันดับที่4ลีครับ อันดับที่5ล่ะ อีวานครับอันดับที่6สนิปเปอร์ครับส่วนอันดับสุดท้ายเฮเลเนีย ทำไมผมถึงบอกว่าย้ำอีกทีทำไมผมถึงบอกว่าปราสาทกับ PVP เนี่ยสำคัญน้อยที่สุด เพราะ PVP เนี่ยมันสำคัญที่สุดครับที่ผมเปลี่ยนมาให้มันสำคัญน้อยที่สุดเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆมีแต่ตัวอย่างที่บอกมีแต่ตัวไม่มีของเพื่อนๆจะไปไหวไหมใช่ไหมล่ะ อันดับสูงๆของ PVP เนี่ยเราได้อะไรมั่งเราก็ได้รูบี้เหมือนกันได้โทปาสเหมือนกันใช่ไหม เนี่ยตอนนี้ผมก็อยู่ทุก meta ก็ 4,300 อยู่กลางๆไม่โหด ก็พอถูไถได้ ก็ ผมก็เลยบอกมันสำคัญน้อยเพราะว่าถ้าเราตัวไม่พร้อมเนี่ยมันจะทำให้เราลำบากนะเวลาเปลี่ยน meta ทีเราก็ต้องหาของให้มันใส่ต้องถอดโทปาสเปลี่ยนอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเพื่อนๆมีของเตรียมไว้เนี่ย มีทีมแบบจูพี่อย่างเงี้ย อะไรเงี้ยมีของเตรียมไว้ให้มันเนี่ย โอ้โหสบายเลยพี่ <laughs> สบายเลยพี่น้องไม่ต้องถอดโทปาสรอเอาของใส่ให้อย่างเดียวเลย ต้องทำฐานให้ดีก่อนนะ อ่ะต่อมา ปราสาทบ้าง ที่ผมบอกว่าปราสาทสำคัญน้อยสุดอะเพราะอะไรแต้มปราสาทเพื่อนๆเอาไปทำอะไรกันบ้างอะ เอาไปสุ่มเปล่าหรือเอาไปเลือกตัวหรือเปล่า ผมไม่ค่อยเห็นความสำคัญของแต้มปราสาทเท่าไหร่นะเพราะแทบไม่ได้ใช้อ่ะเพราะซีซั่นแรกผมก็ดองไว้จนมาแบบจนจิ๊กซอเข้าอ่ะผมถึงเอามาใช้เลือกตัว <laughs> เนี่ยแหละก็ปราสาทนะเอาจริงนะ ทีมธรรมดาเลยตีได้สักล้าน2 ล้านพอแล้วไม่ต้องไปตีเยอะหรอกแต่ถ้าทีมเพื่อนๆโหดกันแล้วเนี่ยโอเคมันเน้นต่อ ก็ดีครับดีต่อคิว <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เพราะผมก็เล่นแนวนี้แหละผมต้องการ โหดยาวๆไม่ใช่โหดบางเมตา ผมก็แนะนำเหมือนที่ผมทำนี่แหละก็ถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้ก็ ฝาก กดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบก็ <laughs> ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าใช่ก็ฝากติดตามด้วยโอเคครับแล้วผมก็จะมา แนะนำในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆตอนนี้ผมทำคลิปฟาร์มเสร็จแล้วเนาะแล้วคลิปมังกรก็เสร็จแล้ว ต่อไปไต่หอก็ทำบ้างบางชั้นเพราะยังผ่านไปไม่เยอะ <laughs> ต่อไป หลังจากเนี้ยถ้าผมทีมโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเอา PVP มาลงให้ดูเยอะๆขึ้นนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ เหมือนเดิมชอบกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดติดตามด้วยครับผมลืมบอกไปซับตอนเนี้ย100กว่าแล้วนะ120กว่าแล้วต้องขอบคุณเพื่อนๆมากที่มาคอยติดตามผลงานผมแล้วก็ ผมสร้างเพจแล้วนะ ก็ มีแปะตรงใน YouTube ก็แหละเพจก็ ซิงๆเลยติดตามศูนย์เพื่อนศูนย์ก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะก็ได้นะครับผมเพราะว่า เวลาผมเอาคลิปลงใหม่ผมจะได้เอาลงที่ผมเลยสะดวกสะดวกแล้วเอาไปแชร์กลุ่มอื่น โอเคครับ อ่ะไม่มีอะไรละ วันนี้ <laughs> ผมขอตัวไปก่อนแล้วกัน ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ